เลยเราได้ครอบครัวแล้วนี่คือน้อง น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยนี่น้องปุ้ยปุ๋ยก็ปุ้ยเราต้องวางน้องให้น้องเรียบร้อย นี่ เรียงคิวเอ้ย น้องหายอ่ะชิบหายเลยมีคราบเลือดน้องปุ้ย ใช่ไหม พอจอผมเห็น นั่นไง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กับผม OriZaMa Channel นะครับวันนี้ผมจะมาเลี้ยงน้องน้องปุ๋ยนะครับมีใครรู้จักน้องปุ๋ยไหม POU นะครับเป็นเกมเลี้ยงตัวอะไรทุกอย่างในมือถือนี่แหละเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู โอเคเกมนี้เราจะต้องมาเลี้ยงน้องนะครับน่ารักนะเดี๋ยวดูดิเห็นปะ ตัวกลมๆตัวใหญ่ตาโตๆกูว่าตาโตๆเนี่ยน่ากลัวแหละ นี่ไงอ้าว เดี๋ยวเปิดมากูใจขี้เลยล่ะอ๋อคอลเลกชันเหรอ19อันนี้ไงน้องปุ๋ยนะ เราตั้งชื่อให้น้องว่าน้องปุ๋ย ตอนนี้ภารกิจของเรามีต้องดูแลน้องปุ๋ยนะครับให้อาหารทำความสะอาดน้องด้วยสบู่แล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ให้ยาน้องแล้วก็พาน้องไปเล่นแล้วพาน้องนอนโอเค ให้อาหารน้องใช่ไหมเฮ้ยนี่มันลีออนเอสเคเดดี้นี่ว่าโทรหาลีออนได้เลยชี้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนี่มีไก่ด้วยมีไก่ ไมโครเวฟ <laughs> เสียงเหมือนหมูเลยอะ งับ งับแล้วน้องวางไว้ดีหรือเปล่า วางไว้ดี นี่น่ารักอย่างเงี้ยน่ารัก กินเข้าไปเราจะได้ป้อนง่ายๆเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องก้มหัวมันลำบากใช่ไหม จะขี้แกเอาน้องไปถูสบู่เราจะไปถูสบู่ให้น้องเราจะถูแบบน่ารักน่ารักเลยนะทุกคน ทำไงอ่ะอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ได้ดิผมว่าเราต้องวางน้องไว้สักที่หนึ่งมันไม่ขี้แกนะเราเก็บขี้ก่อน น้องปุ๋ยน้องปุ๋ยเอาน้องปุ๋ยไว้ตรงนี้ได้ปะเนี่ยต้องวางน้องปุ๋ยไว้บนชักโครกมันจะได้ง่ายๆแล้วเราก็ถูเลย แล้วน้องก็หล่นอยู่ดี ไอ้เหี้ยมันเหมือนก้อนเมฆ ตอนนี้น้องปุ๋ยมันกลายเป็นก้อนเมฆแล้วทุกคนนี่เต็มตัวไปหมดเลย <laughs> เหี้ยน้องกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> ก้อนอะไรเนี่ย เอาน้ำล้างอ่ะโอเคน้ำล้าง ล้างล้างเรียบร้อยนี่ปะ นี่ยาไอ้เหี้ยคนเหมือนในมือถือเลยอ่ะยา น้องกินง่ายเนาะกินง่ายกินง่ายอยู่ง่ายโอ้โหสนุกกูเลยล่ะคันนี้ น้องไม่สนุกแล้วกูสนุก บอกคันนี้เรากูสนุกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยเรา หมั่นไส้มานานแล้วกูขอสักทีหนึ่งดิพอละพอละพอละ เอาน้องเขานอนด้วยไอ้เหี้ยแต่ถ้ารู้ด้วยกันน้องปุ๋ยอะ เราต้องเอาน้องไว้ตรงนี้ใช่ไหมเป็นหมอหรือว่า เตียงก็น่าจะของเราแหละ น้องไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ปิดไฟแล้วก็นอน หลับฝันดีครับ แล้วก็ตื่นมา ตื่นมาเอ้ย ทำไม ฮะทำไมน้องตัวใหญ่จังอะ อ้าวมีคนละครั้งกดละครั้งวะ หลงคิดไปเองวะ คิดไปเองเหรอวะโอ้ขอโทษครับขอโทษครับกดกิ่งแล้วสองรอบเลยเฮ้ย อ้าว มึงยังจะมีฝาแฝดมาอีกเหรอเนี่ยเดี๋ยวพอดีเลยเราได้ครอบครัวแล้วนี่คือน้อง ปุ๋ย น้องปุ๋ยนี่น้องปุ้ยปุ๋ยก็ปุ้ย <laughs> ปุ้มปุ้ย <laughs> น้องและครอบครัวนี้คือครอบครัวปุ้มปุ้ยนะฮะเราจะ ดูแลทั้งสองคนดีๆเลยนะฮะ มันเดินตามได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้มันแอบขนลุกอยู่นะคือแบบว่าอยู่ดีมันก็เดินตามมาเลยไอ้เหี้ยมันน่ากลัวอยู่นะ ก็ต้องวางน้องให้น้องเรียบร้อย นี่ เรียงคิวเอ้ย ไอ้เหี้ย น้องหายอ่ะน้องกำลังหิวเลยแล้วถ้าไม่หิวตัวเดียวล่ะ ตัวหนึ่งไม่หิวอ่ะ นี่หิวแล้วเฮ้ยทำไมทำหน้ากันนะ ไอ้น้องทำหน้าไม่พอใจอ่ะ ยิ้มยิ้มยิ้ม ปอนปอน เฮ้ยอาหารจะหมดแล้วเนี่ย พอไหมเนี่ย ไม่พอมาอ้าว แล้วทำไมมันก้มเหมือนกันล่ะ ไม่พอเนี่ยมีวะอันนี้เปิดได้เฮ้ยมีอยู่ ยำ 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 อิ่มแล้วมั้งอิ่มแล้วล่ะพอแล้วมึงอ่ะอีกินเยอะแต่ช่วงนี้กูยิ่งไม่มีจะกินอยู่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีแต่ป้าไปหาอะไรกินก่อนเดี๋ยวซื้อเปียกๆมาฝากเข้าใจไหม เข้าใจไหมเข้าใจไหมปุ้ยเข้าใจนะ เฮ้ยปุ๋ยพูดผิด เข้าใจนะ ปุ๋ย ฝากดูแลน้องด้วย อย่าดื้อซนล่ะ
2,000 years later.
มาแล้วกินกลับมา ทุกคน มีสมาชิกในบ้านหายว่ะมีสมาชิกในบ้านหายเว้ย ชิบหายแล้ว มันเริ่มจะไอ้นี่ขึ้นแล้วนะ จะน่ากลัวขึ้นแล้วนะ เฮียน้องหายไปไหนล่ะหนู ไม่ใช่ว่ามึงแดกน้องเข้าไปปะเนี่ยไอ้เหี้ยหายไปไหนแล้ว อ้าวไม่ตื่นเช้ามาไม่เห็นแล้วอ่ะไปไหนแล้ว <laughs> จากปุ๋ยกลายเป็นป้อมแล้วไอ้เหี้ย ทำไมหน้าเป็นเงี้ย เมื่อกี้คือเสียงเหรออยากรู้ว่าใครหยิบปากวะ อ๋อไม่แค่เสียงเอออารมณ์ไม่ดีแล้วเอาไปนอนก่อน แล้วก็ไหนมาทดสอบไอ้ตัวนี้ขยับได้ปะขยับได้ หายเลยมีคราบเลือดไอ้สัตว์ มีไฟฉายด้วยเฮ้ยทุกคนเห็นปะ จอผมเห็นเว้ยไอ้เหี้ย น้องปุ้ย ใช่ไหม พอจอผมเห็น นั่นไง อะ โอ้โห โอ้โห ตัวบักเอกไอ้เหี้ยตัวยังใหญ่อะไรอะกดคลิกขวาหรือ E เพื่อเปิด status board อ๋อ นั่นนี่ไปทำอะไรอะ ทำอะไรได้วะ อ๋อ แบบย้ายที่เหรอ อ่ะแล้ว อ๋อ เลขหนึ่งห้องอาหารเลขสองคือห้องน้ำเลขสามคือ อ๋อ ห้องเล่น ห้องที่สี่คือห้องนอน โอเค เราต้องซ่อมแซมรถก็จะละ แล้วเราจะไปหาเครื่องมือจากไหนล่ะ ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรนี่ใช่ไหม โยนแม่งเลยอะ ไปดูห้องครัวก่อนดีกว่า ห้องครัวมีอะไรมั่ง ก็ยังปกติอยู่ หรือเปล่า เฮ้ย ขี้ ลืมเก็บขี้ อ๋อ ลืมไปเราเริ่มใหม่นี่หว่า ขี้มันเลยหายอะหาไม่เจอ เฮ้ย ตัวนี้เปิดได้ อันนี้อะไรอะแบตเตอรี่ แล้วมึงถืออย่างงี้นี่น้องไม่รู้เรื่องได้ยังไงเนี่ย น้องน่าจะไม่เข้าใจ โอเค แล้วได้แบตเตอรี่แล้วเราต้องกลับไปที่ห้องนั่งเล่นหรือเปล่า แล้วก็แบตเตอรี่ไปใส่ที่รถใช่ไหม เพราะเมื่อกี้มันบอกว่ามันขาดแบตเตอรี่นี่ แล้วไง วางเหรอ วางแล้วไงต่อ ก็นี่ไง ได้แล้ว ก็ได้แบตเตอรี่แล้ว แล้วหาอะไรอีกอะ ล้อเหรอ หาที่ไหนวะ เหี้ยตัวใหญ่ยิบหายสัตว์ อื้อ เราทำอะไรน้องไม่ได้เลยอะ เราไปดูห้องน้ำไหมหรือห้องน้ำมีอะไรวะ เฮ้ยอะไรมันอยู่ไอ้นี่วะ ตรงเนี้ยคืออะไรอะ เฮ้ยล้อ อ้าว กูเก็บทันได้ไงเนี่ย เอาได้ล้อแล้วเราต้องไปที่ห้องนั่งเล่นต่อ เราก็ต้องเอาล้อไปใส่ที่รถ ดีนะกูไม่บอกเอารถไปใส่ที่ล้อเนี่ย เสร็จแล้วไงต่อ น้องปุ๋ยดูอยู่ เราต้อง ปิดเบียนความสนใจเหรอ ทำไงวะ โยนลูกบอลออกไปข้างนอกปะใช่ไหม เฮ้ยนี่น้องไปแล้ว รีบเลย รีบเลยครับ รีบเลย ไอ้เหี้ยแล้วน้องกลับมาเห็น What the fuck แล้วไม่โดนอะไรเลยอะเมื่อกี้น้องกลับมาเห็นพอดีด้วยนะ เสร็จแล้วไงต่ออะ แล้วต้องทำไงต่อ ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวไอ้สัตว์ดูหน้ามันดิ อ้าวแล้วมึงเดินติดบั๊ก เหี้ยคราบเลือดไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไรกดได้นี่กดเปิดไฟ อ้าวอันนี้กดได้ กดโทรเลย อ้าวอีก30วิมาแล้วไงเราต้องไปที่ห้องนั่งเล่นปะเพราะว่าเรามีรถนี่ เรามีรถอยู่ เราต้องรอใช่ปะ30วิ เพราะเราโทรเรียกขอความช่วยเหลือไปแล้วเออนี่มีกิ่งมาแล้วไปได้ยัง เฮียชิบหายแล้วเออขึ้นรถได้แล้ว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้น้องแม่งลาก คนส่งพิซซ่าไปแดก ออกจากบ้านเลยจากบ้านไอ้เหี้ยออกจากบ้านอุ้ย โอ้โหแล้วเอาแล้วน้องไอ้นี่ได้ยังไง เอาชิบหายแล้วทำยังไงล่ะคราวนี้ แล้วทำไงไม่ให้เราทำอะไรก่อนไม่ให้ทำอะไร หนีได้ไหมหนีได้ไหม เปิดประตูไม่ได้ ทำไงอะก่อนใช่ไหมเปิดเตาแก๊สแล้วก็ เอาเทียนอ้าวเดี๋ยวเมื่อกี้เทียนมันไม่ได้หล่นนี้หรอวะ แล้วก็ล่อให้น้องเข้ามาในนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงออกมาจากห้องครัวแล้วก็โยน ไอ้เนี่ย โยนไปเลย อ่ะไปกันต่อ จบแล้วเหรอจบยังวะ อ่ะเอ็กเครดิตขึ้นจบละ จบโคตรเร็วทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่สั้นมากแต่ว่า มันก็สนุกมากนะสำหรับผมมันคือถ้าใครเป็นคนที่เล่นเกมนี้อยู่อะบอกเลยไม่ควรที่จะดูคลิปนี้ไอ้เหี้ยผมว่ามันน่ากลัวเกินไปเว้ย มันดับฝันวัยเด็กของผมมากเว้ยโอเคก็ทุกคนจบแล้วเกมนี้ไม่รู้ชื่อเกมว่าอะไร แต่ว่าถือว่าเป็นเกมที่ผมว่าแปลกใหม่ดีแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เกมไว้ใต้ description แนะนำถ้าใครอยากเล่น เล่นได้เลยโหลดเล่นได้เลยแต่ว่าถ้าใครมีเงินสนับสนุนคนพัฒนาแนะนำให้สนับสนุนนะไม่ต้องห่วงแล้วผมสนับสนุนเขาเรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคือผมขอโทษจริงๆนะนี่ขอโทษเลยว่าคือผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นานมาก จะ5 เดือนแล้วมั้งเกือบ5 เดือนแล้วที่ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์เลยเว้ยแต่ก็ช่วงนี้จะพยายามหาเกมเล่นหาคลิปลงเรื่อยๆ ก็เจอกันครั้งหน้าครับผมเกมอะไรก็รอชมครับผมสวัสดีครับ